ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง ตั้งอยู่ณเลขที่ สิบห้า หมู่ สาม ตำบลหนองป่าครั่ง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สองจุดเก้า ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมหมู่บ้านทั้ง เจ็ด หมู่บ้านอันได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองอิน หมู่ที่ สอง บ้านบวกครกน้อย หมู่ที่ สาม บ้านบวกครกน้อย หมู่ที่ สี่ บ้านหนองป่าครั่ง หมู่ที่ ห้า บ้านแม่คาว หมู่ที่ หก บ้านบวกครกใหม่ หมู่ที่ เจ็ด บ้านบวกครกน้อยริมคาว ปัจจุบันมีประชากรทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน และมีครัวเรือนทั้งหมด หกพันสามสิบสาม ครัวเรือน ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นหนองน้ำอันกว้างใหญ่ รอบๆบริเวณหนองน้ำมีต้นฉำฉา หรือต้นจามจุรีน้อยใหญ่ขึ้นอยู่โดยรอบ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการเลี้ยงครั่ง โดยการนำเอาครั่งมาปล่อยไว้บนต้นฉำฉา จึงเป็นที่มาของชื่อตำบลหนองป่าครั่ง ภายหลังจากการใช้พระราชบัญญัติของสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในราชกิจจานุเบกษา ทำให้ตำบลหนองป่าครั่ง ได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนองป่าครั่ง ตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อมากระทรวงมหาดไทย ได้พิจารณาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองป่าครั่ง ว่ามีสภาพเหมาะสม ควรให้จัดตั้งเป็นเทศบาลตำบล โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และอาศัยอำนาจตามความในมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และแก้ไขเพิ่มเติม จึงยกฐานะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองป่าครั่ง เป็นเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง มีนโยบายในการดำเนินงานที่ว่า ไม่รู้ ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่รู้ คือปราศจากความไม่รู้ ยกระดับด้านการศึกษาของคนในชุมชน ไม่เจ็บ คือปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ส่งเสริมให้ประชาชนในตำบลหนองป่าครั่ง มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ไม่จน คือการสร้างอาชีพให้คนในตำบล ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง มีสถานที่สำคัญต่างๆ อันเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวและผลักดันประชาชนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านการส่งเสริมสุขภาพ และด้านการส่งเสริมรายได้ ตลอดจนด้านการศึกษา อาทิ โรงพยาบาลเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง บริการรักษาพยาบาล และงานทันตกรรม ตามสิทธิหลักประกันสุขภาพ เพื่อดูแลประชาชน ตามหลักเวชศาสตร์ครอบครัว คลินิกชุมชนอบอุ่น เป็นศูนย์รวมการดูแลประชาชน ที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหว ได้แก่ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ที่มีปัญหาด้านกระดูก ข้อ โดยการให้บริการรับส่งผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้สูงอายุ จากบ้านมาทำการบำบัดและฟื้นฟู ผสมผสานระหว่างการแพทย์แผนไทย โดยนักกิจกรรมบำบัด จากภาควิชากิจกรรมบำบัด คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลหนองป่าครั่ง คู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบสานถึงความเป็นหนึ่ง ของผลิตภัณฑ์ชุมชน จัดจำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น ของดีตำบลหนองป่าครั่ง ในราคาพิเศษ ประกอบไปด้วยสินค้าหลากหลายชนิด อันเป็นแหล่งรายได้ของกลุ่มอาชีพในตำบลหนองป่าครั่ง พร้อมทั้งบริการนวดแผนไทยฝีมือดี ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ตำบลหนองป่าครั่ง ได้เป็นที่รู้จักแก่ชาวเชียงใหม่ และนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลหนองป่าครั่ง โดยเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ เครือข่ายยุติธรรมชุมชน ซึ่งมาจากประชาชนที่มีความเชี่ยวชาญด้านกฎหมาย และมีจิตอาสาในการให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่ประชาชนทั่วไป โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ศูนย์กิจกรรมและบริการผู้สูงอายุ โดยกองสวัสดิการสังคม เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่พบปะผ่อนคลายของผู้สูงอายุในชุมชน ในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน อาทิ การจัดการบรรยายให้ความรู้ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุ การฝึกเต้นลีลาศ การร่วมกิจกรรมร้องเพลง การทัศนศึกษา ด้านวัฒนธรรม ศาสนา และประวัติศาสตร์ รวมทั้งการจัดกิจกรรมอวยพรวันคล้ายวันเกิดทุกวันศุกร์ ทำให้ศูนย์แห่งนี้มีแต่เสียงหัวเราะ และความผ่อนคลายของผู้สูงอายุในชุมชน ศูนย์เจริญวัยตำบลหนองป่าครั่ง เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กตั้งแต่แรกเกิด ถึงอายุสองขวบ แบ่งเป็นสามระดับชั้นได้แก่ ห้องหนอนน้อย ดูแลเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือน ห้องกระรอกน้อย ดูแลเด็กอายุ เจ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปีครึ่ง และห้องเสือน้อย ดูแลเด็กอายุ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีครึ่ง ศูนย์เจริญวัยแห่งนี้ให้ความสำคัญกับการเลี้ยงบุตรด้วยนมแม่เป็นอย่างมาก โดยมีอุปกรณ์ปั๊มนม และตู้เย็นรักษาอุณหภูมิของน้ำนม เพื่อให้เด็กได้บริโภคนมแม่ที่มีคุณภาพตลอดเวลา ภายใต้การดูแลของพยาบาลวิชาชีพ และพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งผ่านการอบรมตามมาตรฐานการเลี้ยงดูเด็ก โรงเรียนอนุบาลหนองป่าครั่งสอง เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย สังกัดกองการศึกษา จัดตั้งขึ้นโดยความต้องการของประชาชน ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาล และความเห็นชอบของสภาเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม อายุตั้งแต่ สามถึงห้า ปี และยังมีอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบวกครกน้อย ให้การศึกษาเด็กระดับชั้นเตรียมอนุบาล อายุตั้งแต่ สอง ขวบถึง สาม ขวบ ซึ่งเน้นให้การศึกษา โดยการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพ ตามบริบทของชุมชน สังคม และวัฒนธรรม อีกทั้งยังคอยประสานความร่วมมือระหว่างครอบครัวและชุมชน เพื่อให้เยาวชนเติบโตอย่างมีคุณภาพ อาคารสวนน้ำและลานกีฬาในร่ม ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อย งบประมาณจากการจ่ายขาดเงินสะสม จำนวน สามล้านสามแสนหกหมื่น บาท เปิดให้บริการสำหรับเยาวชน อายุตั้งแต่ สองถึงสิบห้า ปี ภายในพื้นที่ประกอบไปด้วยสวนน้ำ และสนามเด็กเล่นในร่ม ห้องสมุดดิจิตอล สนามฟุตซอล อีกทั้งบริเวณดาดฟ้าอาคารยังเป็นสนามตะกร้อ และสนามแบดมินตัน หรือใช้เป็นลานเต้นแอโรบิกได้ และในส่วนต่อขยายโครงการในอนาคตต่อไป จะได้มีการจัดสร้างอาคารเรียน โรงเรียนอนุบาลหนองป่าครั่ง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตลาดประชารัฐหนองป่าครั่ง จากมติคณะรัฐมนตรี ให้บูรณาการโครงการที่ดำเนินการเกี่ยวกับตลาดที่อยู่ในความรับผิดชอบ โดยมุ่งเน้นการขยายพื้นที่ตลาดที่มีอยู่เดิม และพัฒนาตลาดใหม่ เพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการตลาดให้ผู้มีรายได้น้อย ผู้ประกอบการที่เดือดร้อนจากการไม่มีสถานที่ค้าขาย ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ จัดสรรลงพื้นที่ตลาดที่เข้าร่วมโครงการ อันจะนำมาซึ่งรายได้ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง จึงได้ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการค้าในตลาดนัดชุมชน ถนนคนเดินหนองป่าครั่ง ดำเนินโครงการตามนโยบายของทางรัฐบาล โครงการตลาดประชารัฐท้องถิ่นสุขใจ เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง ขึ้นในบริเวณวัดบวกครกน้อย และพื้นที่โดยรอบ จากนโยบายสู่การปฏิบัติดังกล่าว เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง ได้ให้ความสำคัญในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน การได้รับโอกาสทั้งทางการศึกษา การเสริมสร้างอาชีพ การรักษาพยาบาล ทั้งนี้ การดำเนินกิจกรรมต่างๆของเทศบาล สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีได้ ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากประชาชน โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง อาทิ การจัดตั้งศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนตำบลหนองป่าครั่ง กองทุนหมู่บ้าน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ศูนย์กิจกรรมและบริการผู้สูงอายุ การจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลหนองป่าครั่ง และการส่งเสริมอาชีพ โดยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพนวดแผนไทย และกลุ่มบายศรีเป็นต้น ทั้งหมดนี้เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย ได้ใช้ทุกพื้นที่ในตำบล ในการสร้างสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ และเป็นประชาชนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ดั่งวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลหนองป่าครั่งที่ว่า ประชาชนมั่งคั่ง หนองป่าครั่งมั่นคง เทศบาลตำบลหนองป่าครั่ง ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาเยือนตำบลหนองป่าครั่งมาณที่นี้